นี่คือการแก้คำถามว่าทำไมคิวเลนต้องเข้าด้านหลังเวลาจะฆ่า นี่ความแตกต่างเข้าด้านหน้า เข้าด้านหลัง ทุกคนเห็นความแตกต่างอะไรไหม เข้าด้านหน้า เข้าด้านหลัง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ใช่ทุกคนเห็นแล้ว เพราะว่าถ้าเข้าด้านหลังมันจะมีโอกาสติดคิด 100% เข้าด้านหน้า ด้านหลัง หน้า หลัง หน้า หลังขนาดตีปกติมันยังได้เลย ทุก skill ของคิวเลนมีโอกาสติดคิ 100% เมื่ออยู่ด้านหลัง นะครับ นั่นก็รวมถึงการโจมตีปกติด้วยเหมือนกัน ใช่นี่คือข้อ แก้